ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ไม่ติด ให้ทำการดับเครื่อง จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูหรือน็อตยึดชุดไฟหน้าออกให้หมดทุกตัว เอาน็อตออก แล้วนำชุดโคมไฟหน้าออก โดยเลื่อนออกจากล็อกแล้วดึงออก เมื่อนำชุดโคมไฟหน้าออกแล้วนำยางกันน้ำหรือยางกันฝุ่นออกจากขั้วหลอดไฟ แล้วปลดขั้วหลอดไฟออก โดยดันขั้วหลอดไฟเข้าแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อปลดออกจากล็อก ดึงขั้วหลอดไฟออก แล้วนำหลอดไฟออก จากนั้นใช้คีมปากแหลมทำการบิดบริเวณขอบขั้วหลอดไฟ โดยบิดขอบให้เป็นคลื่น หรือบิดให้ขอบนูนขึ้น บิดประมาณ สองถึงสาม จุด เมื่อบิดขอบขั้วหลอดไฟเสร็จ นำหลอดไฟใส่เข้ากับชุดโคมไฟหน้า โดยที่บริเวณขอบหลอดไฟจะมีเดือยอยู่ และที่บริเวณโคมหลอดไฟจะมีร่องอยู่ ให้ใส่เดือยหลอดเข้ากับร่องโคมไฟ จากนั้นใส่ขั้วหลอดไฟหน้า โดยที่บริเวณขั้วหลอดไฟหน้าจะมีเดือยอยู่ และที่บริเวณโคมหลอดไฟจะมีช่องอยู่ ให้ใส่เดือยของขั้วหลอดไฟเข้าในช่องของโคมไฟ ใส่เข้าแล้วกดลง จากนั้นหมุนไปตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อก เสร็จแล้วใส่ยางกันฝุ่นหรือยางกันน้ำเข้ากับขั้วหลอด จากนั้นนำชุดโคมไฟหน้า ใส่เข้ากับบังลมด้านหน้า โดยใส่ให้ลงล็อกที่ด้านล่าง แล้วเลื่อนขึ้นให้เข้าล็อกที่ด้านบน เมื่อเข้าล็อกแล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดชุดไฟหน้าเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนกร สวัสดีครับ